สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิมาสู่พลังครับ เจ้าเครื่องผ่าไส้เดือนจิ๋วเครื่องนี้นะครับผม มอเตอร์เล็กสเปคแรงนะครับ เดี๋ยวให้ดูโฉมกันนะครับดูโฉมแบบเต็มๆนะ ตัวนี้จะเป็นเฟืองนะครับ เฟืองดูดไส้เดือน ข้างล่างจะมีใบมีดนะครับ อันนี้เรียกประกับครับผม ใส่ถาดพิเศษให้นะครับ กันขี้กระเดือนเลียนออกข้างๆนะครับ พี่น้อง ก็ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับ ว่ามอเตอร์ตัวน้อยๆเนี่ยมันสิแฮงบ่มันสิปั่นขี้กระเดือนได้บ่ รับประกันมอเตอร์สามเดือนครับ พังเปลี่ยนให้ใหม่ทันทีครับผม ลูกปืนลูกปืนนี่เปลี่ยนให้ฟรีสามรอบครับผมเบิดฤดูกาลพอดีครับสามเดือนครับผม มอเตอร์ตัวเล็กนี้ ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ มอเตอร์ยี่สิบสี่โวลต์ เจ็ดพัน รอบต่อหนึ่งนาที พร้อมตัวปรับสามสิบหกโวลต์ครับผม สเปคแรงแน่นอนครับ เดี๋ยวจะ มาเปิดเครื่องให้ฟังครับพี่น้องว่าแฮงส่ำใด อันนี้มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ใส่ขั้วดำแดงตามสีนะครับ อันนี้เดินเครื่องเบาๆให้ฟังนะครับ เสียงเงียบแบบแทบสิบ่ได้ยินนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สิบแปดนะครับ เดี๋ยว จะเอาเข้าไปใกล้ๆให้ดูว่า แรง แรงแค่ไหนนะครับ ขี้กระเดือนนี่กระเด็นกระดอนไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะโซโล่เบาๆให้ฟังก่อนนะครับ นี้เดินช้าๆนะครับ อันนี้ปิด ฟังเสียงใกล้ๆเลยครับพี่น้อง เอาแฮงตั้งแต่ก็ได้ครับ ทดสอบความแรงให้ฟังครับ ขี่กระเดือนกระเด็นกระดอนไปแล้ว ตัวแรงตัวตัวเล็กแต่สเปคแรงครับผม ฟังแต่เสียงเลยครับ ราคา ก็หลักพันครับ ไม่แพงครับ ถูกกว่าของทั่วไปแน่นอนครับ เพราะว่าเครื่องนี้ผลิตเองทำเองกับมือทุกอย่างนะครับผม ทำเองกับมือทุกอย่างครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวลองปรับให้เบิ่งนะครับเดี๋ยว ดูตัวเลขนะครับ ใช้จริงไม่เกินสิบแปดนะครับผม สิบแปดนี่ก็แห้งแล้วครับ มีปั๊มนงปั๊มน้ำอะไรเรียบร้อยนะครับผม ปั๊มสูบน้ำ ตัวเล็กสเปคแรงแน่นอนครับผม รับประกัน สนใจสอบถามหลังไมค์ได้นะครับผม สนใจสอบถามหลังไมค์ได้เลย ตัวนี้ทำเองครับผม สั่งได้ครับ อยากได้เป็นประกับสปริงก็ได้นะครับ ประกับแยกก็ได้ หรือว่าจะเอาประกับแบบนี้ก็ได้นะครับ ทำทำได้หมดครับผม ตามออเดอร์ลูกค้าเลยครับ อันนี้เอามาให้ดู แบบพื้นๆนะครับ ตัวนี้ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ